เคยเห็นตึกใหญ่ๆป่ะตึกใหญ่ๆเนี่ยมันตั้งอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีรากฐานที่มันแข็งแรงก็คือมันมีเสาเข็มที่มันตอกลงไปเนี่ยลึกมากเสาเข็มของวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็คือในเรื่องของสมการถ้านักเรียนเนี่ยมีความชำนาญในการแก้สมการเนี่ยเวลานักเรียนจะสร้างฐานขึ้นไปเออชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ยไปเรื่อยๆจนถึงร้อยชั้นพันชั้นเนี่ยมันก็จะทำได้อย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรทำได้อย่างดีอ่ะเออไม่ใช่แบบก้าวขึ้นไปหน่อยนึงล้มก้าวขึ้นไปหน่อยนึงล้มอย่าเป็นแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่คล่องเรื่องสมการเนี่ยครูก็อยากให้ฝึกเรื่องสมการให้ดีเริ่มต้นจากคลิปนี้ก็ได้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเออเป็นจุดเริ่มต้นอ่ะลองมาดูตรงนี้นะเราจะเราต้องการแก้สมการของห้าส่วนด้วยสี่เท่ากับยี่สิบส่วนด้วย สามเอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งเราตั้งหลักก่อนเราตั้งหลักก่อนเราต้องการหาตัว x ใช่ไหมแต่เหมือนที่เราคุยกันว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเวลาตัวแปรเนี่ยมันเป็นตัวส่วนก็คือมันอยู่ข้างล่างสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะคูณไขว้อ่ะครูคูณไขว้แบบนี้เลยนี่ คูณไขว้คูณทะแยงแบบกากบาทอ่ะเอาเนี่ยโยนขึ้นไปคูณกับห้าจะได้เป็นห้าคูณกับ สามเอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งนักเรียนฟังตรงนี้ดีๆตรงนี้คือจุดตายที่หลายๆคนเนี่ยมักจะพลาดเวลานักเรียนโยนตรงนี้ขึ้นไปคูณนะให้นักเรียนใส่วงเล็บคุมด้วย ถ้าไม่ใส่วงเล็บคือผิดครูเตือนนักเรียนแล้วนะถ้าไม่ใส่วงเล็บคือผิดโอเคป่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสี่ใช่ป่ะเราก็โยนขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็นสี่คูณกับอะไรคูณกับยี่สิบแบบนี้อ่ะโอเค จุดประสงค์เป้าหมายเรายังคงเหมือนเดิมคือเราต้องการหาตัว x ถูกต้องป่ะแต่ว่าไอ้ฝั่งเดียวกับ x เนี่ยมันมีตัวพลุงพลังอยู่มีสามมีหนึ่งมีห้าคำถามที่สำคัญที่สุดย้ายตัวไหนก่อน หลักการที่ครูเคยให้ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือว่าให้เราดูที่ตัวแปรตัวนี้เราจะย้ายตัวที่อยู่ห่างจากตัวแปรมากที่สุดก่อนอ่ะอันนี้คือหลักการข้อแรกนะหลักการอีกข้อหนึ่งที่ครูให้ไว้มองวงเล็บเปรียบเสมือนกับรั้วบ้านตรงเนี้ยคือรั้วบ้านใช่ป่ะตัวที่อยู่ข้างในรั้วมีอะไรมีสามกับมีหนึ่งใช่ไหมซึ่งมันอยู่ใกล้กับ x มากที่สุดเลยเออสามกับหนึ่งตัวที่อยู่นอกรั้วคือตัวที่อยู่ห่างจาก x ออกไปก็คือเลขอะไรก็คือเลขห้าฉะนั้นเรารู้แล้วใช่ไหมเราจะต้องย้ายห้าออกไปก่อนห้าย้ายไปทำอะไรมันคูณอยู่กับวงเล็บนี้เวลาย้ายให้ย้ายไปหารเราก็ย้ายไปหารฝั่งตรงข้ามแบบนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะกลายเป็นสี่คูณกับยี่สิบแล้วก็หารด้วยห้าแล้วเนี่ยสังเกตไหม ครูยังไม่เอาสี่คูณกับยี่สิบเพราะว่าอะไรครูคิดว่าเดี๋ยวมันอาจจะตัดได้เวลาครูย้ายห้ามาแล้วนี่เป็นตัวนี้นะเราลองตัดดูนะเราลองตัดดูนะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบใช่ป่ะสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่ได้เป็นสิบหกครูเขียนสิบหกเอาไว้แบบนี้เลยอ่าเขียนสิบหกเอาไว้นะเราจะได้เป็น สามเอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งเท่ากับ สิบหก อ่าทำต่อทำต่อเราหา x ใช่ไหมนักเรียนคิดว่าเราต้องต้องย้ายตัวไหนไปต่อระหว่าง สาม กับอะไร สาม กับ หนึ่ง ก็ดูว่าตัวไหนที่มันอยู่ห่างจาก x มากที่สุด ซึ่งมันก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมเพราะไอ้สามเนี่ยมันแปะติดกับ x เลย เราก็ย้ายไปฝั่งตรงข้าม เวลาย้ายเนี่ยครูฮีมก็จะย้ายโดยการที่เอาไปลบหนึ่งแบบนี้ เพราะแต่เดิมมันเป็นบวกใช่ไหมครูย้ายมาครูก็เอาไปลบหนึ่งแบบนี้ อ่ะได้เป็น สิบหก ลบด้วย หนึ่ง ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า สิบหก ลบด้วยหนึ่งเนี่ยมันคืออะไร มันคือ สิบห้า มันคือ สิบห้า สาม เอ็กซ์ เลยมีค่าเท่ากับ สิบห้า สุดท้ายละเหลือเลข สาม ตัวเดียว ง่ายมาก ง่ายมาก ครูฮีมก็ย้ายไปอะไร ย้ายไปหารนะครับ ย้ายไปหารเป็น สิบห้า หารด้วยอะไร หารด้วย สาม สิบห้า หารด้วย สาม เนี่ยก็จะมีค่าเป็น ห้า เราได้คำตอบของสมการก็คือ x เท่ากับ ห้า นะทุกคน